ขนาดสักประประสอบโตเห็นเราตีเราปุดูมันแกอ้อยเลยน้ำเจ๊แกอยู่ข้างใน
อันนี้จังมัวสมเด็จฟัง
อ๋อ คนแก่
อืม
นอนด้วย
มาขอนอนด้วย
ฟันเราฟันอยู่จะคืน
สองคืนมัน
ฟัน บอก
สาม
ถามเราเลย
อ๋อแสดงว่าปูปูฝันได้ได้สามคืนแล้ว
เราฟัน
สองคืนมื้อนี่
ไอ้ปูฝันมาจากไหนครับ
คนแก่มาขอนอนนั่ง
อืม
ถามว่าอายุมากไหม หลายอยู่
อ๋อแสดงว่าคนเฒ่าคนนั้นคือมีอายุแล้ว
อายุแล้ว
อ๋อครับ
อายุชราแล้ว
ฉลาดเรียกเก่านกผู้ชอบ
อืม
ก็ว่ามาขออยู่น้ำ
อ๋อมามาขออยู่ด้วยครับ
เออก็ว่าอยู่แล้วก็ต้องนอนน้ำเพิ่นว่า
อ๋อ
ย่านผีย่านหยังเพิ่นว่า
อืม
โอ้มันอยู่ยังไงกับหลวงตาหลวงพ่อคุยกันฝันแบบธรรมดานะ
ครับ
เลยว่าคนแก่มาขอนอนน้ำ
เลขเก่าวะ
กล่าวแน่นอนนั่นแหละ
เลขตัวเก่ามาอีกบ่ตัวหนึ่ง
เรื่องโชคลาภนะ
ครับ
คำว่าพระนี่ พระพุทธรูปหรือว่าพระประธานหรือว่าพระสงฆ์นะ
ครับ
ถ้าเป็นพระ ยืนเก้าก็แปด
แปดหน่อย
ครับ
อ๋อ
ถ้าพระประธานเก้า
เก้าอ๋อ
อ๋อพระพุทธรูป
พระพุทธรูปเก้า
พระพุทธรูปเก้าพระสงฆ์
พระสงฆ์แปด
แปด
อืมครับ
ตาม ธรรมเนียม
สองร้อยยี่สิบเจ็ด สองร้อยยี่สิบเจ็ดตัวสิน สองเจ็ด พระสงฆ์
แปด
สองสองเจ็ด
ผู้หญิง
แล้วก็
ผู้หญิงตีเป็นสี่
ไตรหรือเปล่าไตรให้หน่อยผู้หญิง
ใช่เหรอคนแก่
สี่
สีมาอีกบ่
สี่เจ็ดบะขึ้นมา
อืม
แต่ว่าสี่มาอย่างแค่ไหนครับ
มายากนะ
แต่ว่ามาเสยเมื่อกี้สี่สอง
อืม
ขณะประกาศเลขสี่เจงเลขสี่ชุด
<laughs> แล้วไอ้ที่ว่าความฝันของหลวงปู่เนี่ยคือ ผู้ผู้ยิ่งเมียอยู่นั่น ได้นอนกับหลวงปู่ป่ะครับบัดนี้
นอนแล้ว
ได้นอนเลย
อืม
อ๋อ
เว้าบ่บ่อายก็นอนเลย
อ๋อครับ ได้นอน บนไหนนะครับเลขเลขนี่อาจจะนอนแล้ว
อยู่แล้ว
แม่นครับเลขนี่อาจจะอยู่แล้วแต่แต่แต่ถามมาซื่อๆด้วยที่บริเหตุอย่างผมว่าเลขเลขเนี่ยอาจจะผ่านไป
แม่น
แต่ตัวนี้คือเลขอาจจะอยู่แล้ว นอนมาเลย เออมันจะมีสองอย่างครับคือ เขาเพิ่นมาขอนอนอยู่นี่ถ้าบ่เลข
จะทำมาเอาได้แบบนี้
เลขเลขเลขที่อาจจะอยู่นี่กับอายุของของปู่ครับ
อายุเราประมาณแต่เสียเดียวพออายุมาก
อ่าฮะ
ห้าสิบห้า
คนแก่มาขอนอนน้ำ
นี่เราแก้เป็นเลขอย่างวันคันจะขอแก้เองเลย
ส่วนตัว ของหลวงปู่ปู่สิถ้าตีเป็นเลขฝันเนี่ยตีเป็นเลขตัวใดครับ ฝันแบบนี้
คนแก่บ่
ครับ
ก็เจ็ดแล้ว
เจ็ด
ภาษาเขมร
เจ็ดแล้วก็ร่วมกับอายุ ที่ว่าเป็นพระกับแปดจังซี่บ่ครับ
เออ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดหรือเจ็ดเก้านั่นแหละ
อ๋อ
เพราะว่าแต่มั่นใจเลขศูนย์แน่นอน
อืม
เลขสี่
คนแก่
อายุอายุยี่สิบลงมา ผมตีเป็นเลขสี่บ่
แต่ไม่มีอะไรกันนอน
คันเด็กน้อยตีเลขสองอ่ะ
ขอแค่นอนเท่านั้นเอง
อ๋อนั่นเก้าแปด
ก็ตื่นมาโอ้ผู้หญิงมานอนยังกับพระยังไงก็เลยเงียบ
เก้าแปด
อืม
ถ้าเราเอานี่ศูนย์เก้าแปดตัวเลยถ้ามัดใจเลขศูนย์ไหน
ก็เลขศูนย์
คันยื่นเลขศูนย์นี่ศูนย์เก้าแปดไปเลย
อืม
อ๋อ สามตัวนี่คือหลวงตาตีเป็นศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
อืมเพราะ
เลขฟันลูกพ่อนี่ได้
เพราะเพราะเพราะว่าอยู่นี่กันนี่ไงมีเจ็ดแปดมีเจ็ดเก้าไงมันมันมันแปดเจ็ดเก้าก็ได้เหมือนกัน
เพราะว่าศูนย์นี่คือหลักศูนย์นี่คือว่าเขาเป็นพระนำนะก็ศูนย์แปลว่ามีสองคนเลย
อ๋อ
บอกว่าศูนย์มาแรง
ผู้หญิงก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยเขาเอาตีเป็นเลขศูนย์
มัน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 เด็กน้อยอายุโอ้คนแก่ชราจริงๆเลย
นั่นละมันศูนย์แล้ว
อืม แล้วเลขเจ้าบ่
บนมันเป็นศูนย์เก่าเด้อมันเป็นเลขสามโตไปเลยตีมันเป็นสามโตเอาเอาเลขเก่ามาเป็นเลข
มันเป็นเลขเก่ามาบ่เนี่ย
เขียนใหม่
สามโตเท่านึงมัน
อืม
เขียนใหม่
คนแก่เลขเก่าบ่
เลขบน
เก้ากับศูนย์มาติดกันอีก
ผู้ผู้หญิงแก่นะครับปู่
แก่แก่ แก่
ผู้หญิงแก่
ถามว่าแก่แก่มากเลย แก่จนเดินไม่ไหวนั่นแหละ
อ๋อ ขอนอนด้วย
ตีเลข
อืม นี่ครับฝันปูปูฝันว่ามีผู้หญิงคนแก่ๆครับมาขอนอนนำ ซึ่งปูแล้วก็ให้ให้นอนนำครับ แต่ว่าบ่มีหยังกัน
อืม
ครับขอนอนด้วย อยู่ในวัดส่วนเลขที่ว่า ปูเราตี้ออกมา เราจะตี้ได้หลายหลายตัวนะครับ แต่ว่าปูเรามักเลยคือตัวเดียวมีศูนย์ครับติดศูนย์ศูนย์นี่วิ่งบน ตัวไหนครับคือวิ่งบนนี่คือศูนย์ วิ่งศูนย์บนครับ ส่วนเลขสองตัวที่ว่าปูโรตี้ให้ครับ มีตัวนี้ สองหก เจ็ดห้า แปดเจ็ด เก้าเจ็ด และเก้าแปดครับ ส่วนอายุปู ห้าห้าย่างห้าหกนะครับ ห้าหก งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า ปกติปูเคยฝันแบบนี้ป่ะครับ
เคยฝันอยู่
เลข เลข
เข้าอยู่
เลขเข้า
อืม
ปูเคยฝันแบบนี้แล้วเลขออก แต่ว่าปูเหมือนใจศูนย์นะครับ
ศูนย์
ศูนย์หรือว่าผู้ใดสิจับจับศูนย์ใส่เป็นเลขสามโต้ก็ได้
บนได้ก็ได้ บนได้ก็ได้
เออ
อย่างเช่นว่า
ศูนย์สองหก
ศูนย์สองหกหรือศูนย์เจ็ดห้าเนาะ
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์เก้าแปดจังซี่นะแต่ว่าติดศูนย์ปูมันใจติดศูนย์แห้ง
ติดศูนย์ติดศูนย์
บน นะครับ เนี่ยของวันที่สิบหกพฤษภาคมหกห้าครับมักน้ำอยู่มีมีมีแต่เลขงามๆเลย เลขงามแต่ก็อย่าลืมกราบนะครับ <laughs> มันอาจจะตีลังกาไง
อืม
สองหกสองเก้าจังซี่นะ เก้าเจ็ดหรืออาจจะเป็นหกเจ็ด หกแปดนะ
โอ้ยเลยมันกระโดดไปฝุ่นตัวนี้
แต่แต่แต่ถามว่าในบรรดานี่นี่ปูมักเลขตัวใดมากที่สุดครับ
อืม
นี่ มักตัวใดที่สุด
นู่น
ตัวใดครับ
เจ็ดเก้า เก้าเจ็ด วงกลมให้หน่อย
วงกลมไว้เลย เน้น
นะครับ
เด่น
เออ
เก้าเจ็ดมักตัวเดียวเลย
เอาศูนย์เข้าอีกจบ
โอ้นี่ มั่นใจตัวนี้
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ก็ได้
อืม
อืมแต่อย่าทิ้งศูนย์
กลับไปกลับมา
ศูนย์ศูนย์
อย่าทิ้งศูนย์
มาว่าเลยบ่มานะ
<laughs> งามแม่งเลยนี่
งามจริงๆ
เก้าเจ็ด ผมผมให้น้องตาซื้อไว้เนาะ <laughs>
หลายใบนำ
มาลีป่ะ
ก็อยู่ในถ้ำไง
ตรงเลยว่ะ
กันนู้นถามผมเห็นไหม
ที่
อืม
สี่หกเจ็ดสี่เก้าเจ็ดเห็นไหม
แม่น
ศูนย์เก้าเจ็ด
อืม
ศูนย์เก้าเจ็ด
ที่ตูนว่านะ
เออมันมีมันมันมีศูนย์
เอ้ามันก็ถือตัวนี้ตัวนี้
มันมันมันตรงกันเลย
แม่นเลยตรงเลย
มาบ่
ก็งวดที่แล้วในถ้ำที่เห็นเป็นสี่หกหนึ่งสี่หกสอง
อืม
ที่หลวงตาเห็น
อืม
ผมเห็นเลย
งวดนี้ก็เป็นสี่หกเจ็ด
ที่ว่าเห็นเต่านั่นศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า
ศูนย์
ศูนย์เก้าค่ะ
ครับผมเห็นศูนย์เก้ากับศูนย์เจ็ด
อืม
อยู่ใต้ท้องเต่า
ก็ก็บอกให้แดงแดงแดงอยู่มีศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเนี่ย เข้าหมดเลย
อ่าจะเข้าปีนี้อีกนะเดี๋ยวจากน้อยก็เห็นหน้ากันอีกเห็นเรื่อยๆแล้วล่ะ
อืม
เป็นตัวไหน
เห็นจะลึงกันหุ่นละ
มาจนสีสนิทเลยเพราะ
จนได้เงินล้านหุ่นละมาจนได้เงินล้าน